โครงการครูรักถิ่นปีที่ 3 กลุ่มเครือข่าย Cluster North 21 กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา พุทธศักราช 2561 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพ ประสิทธิภาพครู จึงจัดทำโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนด้อยโอกาส ให้เป็นคุณครูรุ่นใหม่ เพื่อสร้างคุณภาพโรงเรียนของชุมชน หรือโครงการครูรักถิ่นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้นักเรียนที่ยากจน และด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งการพัฒนากลุ่มเครือข่ายที่ 21 มุ่งเน้นพัฒนาเป้าหมายที่ 1 คือให้ผู้บริหารและครูในโรงเรียนปลายทาง มีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการที่ดี และการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเป้าหมายที่ 2 มีการพัฒนาระบบการใช้สารสนเทศ เพื่อการพัฒนาโรงเรียน หรือ Q-Info ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ติดตาม ดูแลนักเรียน และอำนวยความสะดวกแก่ครู ตลอดทั้งการจัดการทำข้อมูล เพื่อใช้ประกอบการบริหารจัดการ และพัฒนาโรงเรียนในมิติที่เกี่ยวข้อง และการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ให้เกิดการทำงานร่วมกันทั้งเครือข่ายภายใน และภายนอกโรงเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จากการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่นภาคเหนือ ตามมาตรการคุณภาพในรูปแบบเครือข่ายร่วมพัฒนา กลุ่มภาคเหนือตอนล่าง เมื่อวันที่ 21-22 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมท็อปแลนด์ จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักพัฒนาคุณภาพครู และสถานศึกษา กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้สร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายภาคเหนือตอนล่าง ทั้งหมด 26 กลุ่มเครือข่าย โดยให้แต่ละเครือข่าย วิเคราะห์ตัวชี้วัดโครงการ พัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่น ซึ่งกลุ่มเครือข่ายที่ 21 พบว่า ตัวชี้วัดที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุด คือ Q-Info โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.56 ทั้งนี้กลุ่มเครือข่ายที่ 21 จึงคิดพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาโดยใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ในสถานศึกษา Cluster North 21 ประกอบด้วย 7 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนอนุบาลน้ำหนาว โรงเรียนบ้านโคกมน โรงเรียนบ้านทรัพย์สว่าง โรงเรียนบ้านซำม่วง โรงเรียนบ้านห้วยสนามทราย โรงเรียนบ้าน Huaylad และโรงเรียนบ้านหลักด่าน เพื่อพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถในการใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ในการบริหารงานในสถานศึกษา เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการบริหารจัดการ และใช้งานได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ระบบสารสนเทศ Q-Info จะช่วยลดงบประมาณในด้านต่างๆ และรักษาข้อมูลให้คงอยู่อย่างเป็นระบบ โครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนในโครงการครูรัก(ษ์)ถิ่น เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ ตามบริบทและต่อเนื่อง จึงเป็นการพัฒนาครูทั้งโรงเรียน ไปพร้อมกับการสร้างครูรุ่นใหม่ ร่วมกันของเครือข่ายโรงเรียนในพื้นที่ชุมชน ท้องถิ่น สถาบันอุดมศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด โดยเสริมจุดเน้นไปยังการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Base จากการศึกษาบริบทของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพบว่า โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย มีความต้องการพัฒนาตนเอง ในด้านการใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ของผู้บริหารและครูในกลุ่มเครือข่าย ดังนั้นเพื่อพัฒนาโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายให้มีความพร้อม ตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ตามบริบท สภาพปัญหา อุปสรรค และความต้องการของโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ในสถานศึกษา Cluster North 21 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการดำเนินงานตามมาตรการคุณภาพ และตัวชี้วัดโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ทางด้าน QPLC ด้าน Q-Learning และด้าน Q-Leadership 2. เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มเครือข่าย Cluster North 21 ให้สามารถใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ในการบริหารงานด้านการวัด และประเมินผลการจัดการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ โดยมีแผนปฏิบัติการดำเนินโครงการแบ่งออกเป็น 5 ระยะคือ 1. ประชุมวางแผนเพื่อดำเนินโครงการ 2. จัดอบรมครูแกนนำ 3. นิเทศติดตามโดยผู้บริหารสถานศึกษา 4. จัดอบรมระยะที่ 2 ให้กับคณะครูในกลุ่มเครือข่าย และ 5. สรุปผลการดำเนินโครงการ ในการจัดอบรมครูแกนนำ จัดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมภูผาสวรรค์ โรงเรียนบ้านห้วยลาด และจัดอบรมระยะที่ 2 ให้กับคุณครูทุกคนในกลุ่มเครือข่าย เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านโคกมน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยภายหลังจากการดำเนินงานโครงการเสร็จสิ้นพบว่า 80% ของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มเครือข่าย มีความรู้ ความเข้าใจตามมาตรฐานตัวชี้วัดของครูรักถิ่น รวมถึงสามารถใช้ระบบสารสนเทศ Q-Info ในการบริหารงาน และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี ตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครอง สามารถติดตามการเข้าเรียน ผลการเรียน และพฤติกรรมของบุตรหลานเป็นรายบุคคลได้ ดังนั้น กลุ่มเครือข่าย Cluster North 21 ยืนยันว่า กลุ่มเครือข่ายพร้อมแล้วที่จะพัฒนาคุณภาพโรงเรียน พร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพบุคลากร ควบคู่ไปกับคุณภาพนักเรียน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจะได้เกิดขึ้นกับทรัพยากรบุคคลของเรา ทรัพยากรบุคคลที่มีผลทำให้สังคมและประเทศชาติของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันสิ้นสุด